วีแมน อัปเดตความเป็นชายให้เข้มแข็งสดชื่น กระชุ่มกระชวย เหมือนได้กลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้ง ช่วยปรับสมดุลของฮอร์โมน บำรุงร่างกาย บำรุงธาตุ บำรุงโลหิต บำรุงสุขภาพสำหรับท่านชาย บำรุงกล้ามเนื้อให้แข็งแรงอยู่เสมอ ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ ลดความเครียดทางอารมณ์ ลดอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ ลดอาการต่อมลูกหมากโต ควบคุมระดับไขมันและน้ำตาลในเลือด ปรับความดันโลหิตให้ปกติ เพิ่มระบบไหลเวียนของโลหิตให้ดีขึ้น ทุกชีวิตมีสิทธิ์ป่วย อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไป โดยที่คุณไม่คิดใส่ใจในสุขภาพของตัวเองและคนที่คุณรัก ดูแลสุขภาพของคุณวันนี้ด้วยสมุนไพรน้ำย่านาง